บุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้าบาทค่ะ กี้ตี๋น้อย ซุปหม่าล่า เลียบด่วนสาขาหนึ่ง ซื้อกลับบ้านอร่อยเหมือนกินที่ร้าน สี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นเพิ่มกุ้ง ถ้าเป็นสมาชิกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กุ้งแก้วไม่อั้น
เก้าบาท
เราไม่ต้องกินอย่างอื่น
เลิศ
เรากินกุ้งอย่างเดียวเพราะว่าแพงกว่าเพื่อน มีสลายก็มีนะคะ ชีส มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย มีหลายอย่างนะคะ ถาดละจุ๋มจิ๋มแต่เราสั่งได้เรื่อยๆค่ะ เนื้อออสเตรเลีย เปิดบริการทุกวันเวลา สิบโมงครึ่งถึงตีห้า ใครจะมากินตอนค่ำก็ได้นะคะ ร้านกว้างเลยนะคะ น้ำซุปอะไรนะ
น้ำดำกับ
ต้มยำ
ต้มยำครับ
น้ำจิ้มปรุงเองนะคะ ชามะนาวแล้วก็ชาเขียว มะพร้าว คลั้นน้ำเปล่า โค้ก น้ำแข็ง สับปะรดพริกเกลือ เมนูของทอดค่ะ มีไก่ ไก่ป๊อปนะคะ เกี๊ยวทอด ลูกชิ้นทอด เฟรนช์ฟราย แล้วก็เกี๊ยวซ่า ข้าวเกรียบค่ะ ข้าวสวยร้อนๆด้วยค่ะ ของทอดอะไรก็เขย่าได้ค่ะ ใคร ใครหยิบของทอดมาแล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ก็เอาผงไปเขย่า
น่อง
อ๋อ น้ำจิ้มโบราณอันไหน
โบราณคืออันนี้ค่ะ
อันนี้ คืออันนี้
เป็นเต้าหู้ยี้อะค่ะแม่
เป็นเต้าหู้ยี้
ตอนนี้มีโปรแม่
สุกี้ตี๋น้อยอร่อยสุดคุ้มค่ะ
เพิ่มกุ้งนะเก้า